สวัสดีครับพวกเราสายเลือดวาย My Blood Taste
สวัสดีครับพวกเราสายเลือด มาประเทสนะจ๊ะอ่ะวันนี้สายเลือดวายก็มีความ
ขออนุญาตกินกิมจิ
อ่าไปสู่แดนกิมจิ
อ้าว
หน้าเราไม่เหมือนกิมจิเลยอ่ะ
อ่ะ
หน้าเราเหมือน
หน้าเหมือนหาย
จริง
กิม
เราเหมือนหายถูก
หน้าเหมือนหายเหมือนหาย
ที่ไว้ดองกิมจิอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะปลาร้าค่ะ
ปลาร้าด้วยเหรอโอ้ยอุ้ยถ่ายปลาร้าก็จะแบบดูผอมปะ
ดูหอมนี่เห็นไหปลาร้าไหมคุณผู้ชม
เออจริง
อ๋อขอโทษอันนี้โอ่งขอโทษทีค่ะ
โอ้มังกรน่ะ
อ้าววันนี้เราทั้งสี่คนนะครับจะพาทุกคนไปสู่แดนกิมจิ
โอ๊ยแต่ละ อ่าถูก
ถูก
กันนะครับ
ต้อง
ต้อง
นักร้อง KPOP ที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้และออกเพลงใหม่มา
ถูกต้อง
กรี๊ดมาก
ถูกต้อง
ใช่
นั่นก็คือวง
NewJeans นั่นเองนะครับซึ่งเพลงใหม่ที่ออกมาคือ
yeah
How Sweet
How Sweet
How sweet
เราจะมาดูกันดีกว่าหลังจากที่เราจะ pay attention จะเป็น hype boy หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามมาตลอด
อืม อืม
หายโอ้ย
จนแบบว่าซุปเปอร์ชง super shy
สา
เพราะเราก็เป็น
เออ
super shy อยู่แล้วที่แปล
ยแกมีชาย
ใช
ว่าผู้ชาย
บอ่ย
ชายแท
แท้
้
แบบชายเฮียชายโคตรๆอย่างเงี้ยหรอ
ไปทุกผับเปิดทุกผับไปทุกที่
เหนือกว่าซูเปอร์แมนคือ super shy ค่ะ
อืม
จริง
อุ้ยเพลงนี้เพิ่งปล่อยมาเองนี่
มีอยู่ทุกชายสองวัน
เพิ่งปล่อยเลย
อืม
สองวัน
ท
พูดุว่าเพิ่งปล่อยเมื่อวานเราทำเร็ว
กที่
เราทำเร็ว
เออปล่อยเมื่อกี้
เออเพิ่งปล่อยเมื่อกี้เนี่ยปล่อยแล้วไป
ปล่อยเมื่อกี้
จบ
ตาตายเลย
เนียนมาก
จริงคือไม่ได้จริงๆวงนี้คือเราต้องติดตามแล้วเป็นเพลงที่น่าสนใจทุกเพลงออกมาทุกเพลงปังทุกเพลง
จริง
จริงขึ้น Spotify Top Hit ตลอด
คือเอาจริงๆคือ เออคือสำหรับต่อให้เป็นคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับเค
จริง
ก็จะรู้จัก
ป๊อปอะเพลง
ต้อง
วง
เขามาจะต้องมา
รู้จัก
NewJeans
ผ่านหูอะอืม
ฟิตเนส
ต้อง
ผับ
ผับ
เปิด ต้อง
มี
จริง
เปิด
ทุกมีทุก location น่ะ
ร้าน store ต่างๆชอบเปิดแบบ
ต้องเปิด
มีทุก location
oh my
จริง
จริง
god ใช่จะผ่านหูเราหมด
จริง อืม
แม้กระทั่งที่เกาหลีเองก็เปิด
ทุกร้านเดิน street ปุ๊บต้องมีเพลงนี้แล้วสามรอบขั้นต่ำ
ต้องมี จริง
จริง
ๆแล้วก็เออก็ว่าทำไมเพลงน้อง NewJeans ตามเราไปทุก location ใส่หูฟัง
อืม
อ๋อ
ลืม
ปะโถเอ้ย
ใส่หูฟัง โอ้ยไปทุกที่เลย
อ่ะแล้วมาเป็นน้องกระตุยกันดีกว่าในวันนี้
ถูกต้อง
อืม
<coughs> ขออนุญาตค่ะ
อีเฟรมเป็นมะเร็งค่ะ
ฉันว่าใช่
อย่าไปเฉลยคุณผู้ชมเขาดีใจเกอร์
อ๋อ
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 โอ้ย
โอเคอ่ะอ่ะ
เพราะจริงๆแล้วพี่โดนเป็นเอาดีใจกว่าเดิมอีก <laughs> ทุกคนดีใจกว่าเดิมอ่ะนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสารวัตรกันนะครับก็จะหนึ่งแสน sub ด้วยกันถ้าพร้อมเราเราไปฟังเพลงใหม่กันเลยจ้า
ไป
ตาย
อุ้ยเป็นกล้องของหมาปะ
หมา น้องหมาเนี่ยจมูก
How Sweet เป็น Dog Eye View เหรอ
เอกลักษณ์มากเออ
เออด็อกไอวิว
All I know is now 알게 됐어 나 I know 그동안 맨날 always up and down 생각도 생각 spinning round and round changing my mind
อุ้ย เขาคงความแบบเรโทรของน้องไว้ดีมากเลยอะ
อืม
그렇지 이런 헛소리 How it's supposed to be 그만해 cause it's
มันเป็น brand ambassador ให้โคก
ใช่
clear.
อือหือ
It's simple. It's like biting an apple.
Toxic lover, you know better.
วันนี้มีความแบบเรโทรนะ
A little demon in my storyline, so no. And don't you know how sweet it tastes? How sweet it
อ้าวอาจจะมี
เอา
inspiration จากสงกรานต์ก็ได้นะ
tastes. How sweet it tastes. Yeah, don't you know how sweet it tastes? Now that I'm without you. 나 더는 묻지 않을래. How sweet it tastes. 알려주지 않아도 돼. How sweet it tastes. Why don't you know how sweet it tastes?
อุ้ย
ว้าย
Now that I'm without you.
ตกใจ
모든 게 typical. So I've been praying so hard for a miracle. 부르고 있어 나의 이름을. 더는 안 봐 drama is good karma.
ฉันจองเป็นเฮอินแล้วนะ
ฉันจะเต้นตามก็ฉ่ำอยู่นะถ้าเต้นอ่ะ
ใช่ ฉันจองเป็นเฮอินแล้วนะ
작일 뿐이야. 완전 신공식이야. It's like biting an apple.
อุ้ย
อืม
And don't you know how sweet it tastes? How sweet it tastes. Yeah, don't you know how sweet it tastes?
It's taste
How sweet it tastes.
it's taste
Yeah, don't you know how sweet it tastes?
และท่านี้จะอยู่เต็มเมืองต่อไป
Now that I'm without you.
อื ม อุ้ยตาย
나 더는 묻 지 않
เธอจะกระโดดยังไงอ่ะข้อเข่าเธออะ
How sweet it tastes. 알 려주지 않아도 돼.
นั่นน่ะสิ
How sweet it tastes.
It's taste
Why don't you know how sweet it tastes?
น้อง สวยกันมากอ่ะ
Now that I'm without you.
อุ๊ย
I'm away, I'm feeling my own way, I'm in it. 'Cause me and you
อุ้ยฉันต้องมีแล้ว
are different. So I won't stay, I'm leaving. I won't wait
อันนี้อะไรอันนี้ Bird Eye View
อืม
เออ
my own way, I'm in it. 'Cause me and you are different. So I won't stay. And don't you know how sweet it tastes? How sweet it tastes. Yeah, don't you know how sweet it tastes? How sweet it tastes.
It's taste
Yeah, don't you know how sweet it tastes? Now that I'm without you. 나 더는 묻지 않을래. How sweet it tastes. 알려주지 않아도 돼. How sweet it tastes. Why don't you know how sweet it tastes? Now that I'm without you.
Toxic lover, you know better. 거기 숨지 말고 빨리 나와. You little demon in my storyline.
น่ารักมาก
Don't knock on my door, 너 얼른 나가버려.
เฮ้ย
Toxic lover, you know better. 거기 숨지 말고 얼른 나와. You little demon in my storyline. Don't knock on my door, I'll see you.
อ้าวกลายเป็นเป็ดหลายตัวด้วย
อืมเปรมใจเย็น
โอเค
เปรมใจเย็นเนาะอื
เฟียสปะล่ะน่า
ม
สวยมาก
รักอืม
อืม How Sweet
ใส่มาก
โค้กสตูดิโอ
โหเป็นโค้กสตูดิโอเลยอ่ะ
อืมก็ว่าอยู่
ฉ่ำมาก
How sweet it tastes, how sweet it tastes.
คือเป็นวงที่ไม่ว่าเปิดมากี่เพลงเปิดตั้งแต่เพลงแรกปุ๊บโอ้โหพรีเซนเตอร์เข้าฉ่ำ
อื
อืม
มน้องยังเด็กๆกันเลยเนาะใช่ไหม
มากเด็ก
เด็กม
อายุเท่าไหร่กันอ่ะ
มาก
าก
น่าจะสองสามเดือน
ตอนนี้สิบกว่าตอนแรกอ่ะมีต่ำสุดสิบสามแต่ตอนนี้สิบสี่สิบห้าแล้วเออ
น้อยสุดอะสิบสี่ตอนนี้สิบสี่แล้ว
ตอนแรกสิบสามตอนนี้เหลือสิบเอ็ด
ไม่ใช่ไม่ได้น้อยลง
ทำไมลงอ่ะ
ใช้ เอส เค ทู อะไรอย่างงี้
<laughs> โอ้โห
อาจจะเป็นเรื่องของหน้าเราพูดถึงอายุจริง
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าอายุจริงน่าจะประมาณเก้า
ใช่
เด็กเกินคุณนะ
เด็กเกินใช่อันนั้นน่าจะเป็น
จริง
The Voice Kids
อืมแต่คือนี่แหละดนตรีทุกอย่างเรโทรความเป็นเอกลักษณ์ของวงนี้
อืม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 
น่ารักถ้ายังไงนะพี่ไล
อืม
ถ้าจีนเนอะถ้าซีเซตื้อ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 อย่างนี้เลย
หรอ
มีท่านี้
เออเออมีท่านั้น
ใช่ ใช่
เรียกว่าอะไรไม่เอาหน้าเกรงใจ
ดึงดาว
ไม่ใช่
ดีคุณผู้ชม
เนี่ยพอดีเลยนะ cover ได้เลย
ยังใครคนหนึ่งออฟย่อยเหรออุ้ยแต่ละสนองเป็นแฮอินค่ะ
อืม
พี่ยอยเป็นหมาเหรอตอนแรก
ดอกไอวิว
ดอกไอวิวใช่ส่วนเธอเป็นเบิร์ดไอวิว
อืม อืม
เธอเป็น
เออ
อืม
ดักไอวิว
อืม
อุ้ยแล้วใครเป็นคางคกอีตัวคางคกนั่นละ
มึงไง
มึงไงตอบมันหมดแล้ว
ใช่เพราะกูเป็นเฮอินไงถูกต้อง
มึงคืออีรถที่ชนต้นไม้ค่ะ
ใช่ ในรถ
ปล่อยน้ำช่ำ
จริงนี่ชนยังไม่ซ่อมเลยนะ
จริงอาดีดีเตฮาซีดีเตเต
It says
เตเตเต
How sweet it tastes
เตฮาซี
มันเป็นเพลงฟัง สบายสบาย
How sweet it tastes
มันสบายแต่มันติดหูอ่ะ
ใช่
เออเป็นเพลงที่แบบฟังสบายเวลาทำงาน
เออมันติดหู
สำหรับฉันเวลาขับรถ
อ่ะ
How sweet it
อืม
แล้วเพลงที่แล้วอ่ะเพลงซุปก่อนนี้คือซุปเปอร์ไทยซุปเปอร์
tastes แต่เพลง
อืมซุปเปอร์
ชาย
Super Shy มันเป็นเพลงที่ต้องเต้นอ่ะ
ชาย
อ่า
ต้อง
ต้องเต้น
เต้นเลยเหรอ
เต้น
ตามอ่ะ
ยังไง
Super shy Super shy
ไอ้ Super Shy อืม
ตื้อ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 
เออกระเทยเต้นทั่วทุกเมืองยังไงเพลงนี้กระเทยก็เต้นทั่วทุกเมืองเหมือนเดิม
จริง
อืมจริง
อืม มัน
จริง
เออพี่ว่ามันคนละ feel กันนะสำหรับพี่ Super Shy มันดูแบบอยากลุกขึ้นเต้นอ่ะแต่นี่ดู
เออ
อืม
แบบว่าฟังเพลินๆขับรถเดินทาง
ซึ่งจริงๆช่วงเนี้ยเออช่วงนี้เขามีแบบข่าวปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายช่วงฟ้องฟ้องเฟิง
อืม
อ่าเออ
อะไรเต็มไปหมดเลยนะตอนเนี้ยฉันก็
อือฮึ
เออ
ไม่ได้ติดตามเท่าไหร่หรอกฉันก็ติดตามแต่ฉันไม่กล้าพูดเพราะไม่รู้ฉันพูดมันว่าจริงหรือเปล่า
อืมก็รอดูสรุปทีเดียว
ฉันเลยพูด เอ
อ่
อ
ตอนนี้เขายังไม่สรุป
า
อืม
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้
ใช
ถูกต้อง
น้องๆก็ต้องเป็นกำลังใจให้เป็นพวกเรานี่แหละเพราะ
่
จริง
น้องเขาสุดๆแล้ว
โอ้ ใช่
ยอดวิวไปเท่าไหร่เหรอวะ
เท่านี้
เจ็ดสิบสี่ไม่ใช่นะคุณ
หกล้าน
หกล้าน
หกล้านสี่
สี่
สี่
แล้วโห
สองวันหกล้านสี่อ่ะ
สองวันหกล้านสี่
วันละสามล้านวิว
สองวันหกล้านสี่อุ้ยแบ่งมาดูพวกเราบ้าง
จริงยอดวิวเท่าเราเลยอะ
โอ้ย
เอ้ย
แล้วเราประมาณสามปีอะ <laughs> ยอดวิวเนี่ย
ถึงปะ
ไม่
ถึงล้านถึง
ไม่กล้าเคลมไม่กล้า
ไม่กล้า
ล้านหลายสองสาม
เคลม
เคลม
ล้านอยู่นะของเราอะ
เออ
เออนั่นคือรวมทุกคลิปเลยนะ
รวมหมดแล้ว
เออ
ไม่ไม่ให้ลงเมื่อกี้ตอนยี่สิบค่ะ
จริงเหรอ
เออ
ยี่สิบล้านเลยเหรอ
ใช่
ต่อ
คนดูช่องเราเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
เยอะอะ
อีต่อ Data
ต่อมึงดูผิดช่องปะ
อย่าไป
Analyst
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่กล้าใช้คำว่าเยอะใช้คำว่ายี่สิบค่ะ
Data Analyst
อืม
ไม่ช่องอื่นอะ
มึงดูผิดช่อง
ช่องนี้ค่ะ
ไม่ช่องเราเกินช่องอื่นเขาเกินร้อยล้านวิว
อ๋อขอโทษค่ะฉันดูผิดไปดู NewJeans ค่ะโอ้แต่ละ
ขอบคุณมาก
อ่า
อ่ะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่ารักเอ็ม
ใช
วีน่ารักสดใ
ก็น่าจะขึ้น
่
ส
ใช
มั่นใจว่าขึ้นแบบ
่
top chart
อยู่แล้ว
อืม อยู่แล้ว
โอ้ยยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบเอ็ดล้านแล้ว
อืม
น้องเป็นอย่างอยู่ภายใต้ค่ายใหญ่อย่างไฮป์
อืม
อืม
ADOR ใต้หายอ่ะเรามารอรุ้นดีกว่าว่าน้องจะถูกพวกเราเต้นกี่ร้อยรอบ
ใช่
แต่ว่ามันกระโดดยากอ่ะสงสารต่อโยน
ไม่ยาก
อย่าห่วงคนตายแฮร์รี่แฮร์รี่
ก่อนโยน โยนไปก่อนเลย
อืม
อ่ะเราก็รอแล้วกันหลังจากนี้นะครับสายเลือดวายก็จะมีคอนเทนต์อะไรอะไรมาให้เราดูมาให้ทุกคน
ติดตามใช
ได้ติดตามได้ดูนะครับนอกเหนือจาก
่
reaction ซีรีส์ Y แล้วอาจจะมีซีรีส์อื่นหรือละครอื่นหรือ
ถูกต้องหรือนี่ผลงานใหม่ๆของน้องๆไง
จะเป็นเกมโชว์
ถูกต้อง
หรือ
เออหรือผลงานใหม่ๆของวงใหม่ๆไง
ใช่เลยหรือ
หรือ
หรืองานศพพี่เฟรมไง
ไอ้แกอย่าพูดให้ดีใจดิ
อุ๊ย spoil หรอ
ฉันจะตั้งใจ
เออ
spoil
ทำให้ดีที่สุด
บวชหน้าไฟปะ
เอางี้นะอย่าให้
เป็นบวชหม้อไฟได้ไหม
เอางี้นะอย่าตายก่อนกูนะมึงอะเอานี่นะ
อันนี้คำเตือนหรือคำเป็นห่วงอะไร
คำ
คำตายเหรอ
เออคำ จะตายก่อนกูแล้วกัน
เอออ่ะ
นั่นแหละคุณผู้ชมนี่คือทั้งหมดทั้งมวล
อืมอืมอืม
ของผลงานใหม่ของน้องๆ NewJeans
ใช
ถูกต้อง
่
ก็ฝากทุกคนนะครับไปช่วยกันปั่นวิวเหมือนเดิมนะจ๊ะนอกจากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพี่ๆชาวสายเลือดวายด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe นะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter TikTok แล้วก็ YouTube และที่สำคัญใน
YouTube
YouTube อย่าลืมกด
กระดิ่งปิ๊งป่อง
ถูกต้องนะครับจะได้รู้ว่าพวกพี่ๆเนี่ยนำความสนุกสนานแบบนี้มาฝากแล้ววันนี้ทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนเจอกับพวกพี่ได้ในคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บาย
บาย